ดีนะคะทุกๆคนคลิปนี้เนี่ย เราจะมาตอบคำถามใครที่บอกว่า ทำ คลิป แบบแบบนิ่มภาพนิ่งดีกว่านะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อ YouTube นะคะ ภาพนิ่งก็จะให้เฉพาะที่ นะคะฉุกเฉินนะคะ แต่ว่าแอดมินนี่อยากให้เป็นภาพวิดีโอนะคะ ภาพวิดีโอมันจะมีรายได้นะคะ ใครที่ทำ YouTube เขาก็อยากได้ภาพวิดีโอมันเป็นภาพทำรายได้นะคะ นะ เพราะว่าการ เปิดร้านขายของเราก็อยากได้กำไรนะคะเพราะว่ามันมีต้นทุนนะ เพราะฉะนั้น ภาพวิดีโอนะคะก็ ช่วยสนับสนุนด้วยการดูวิดีโอนะคะ ถ้าใครอยากให้ ช่องอยู่ได้นะคะก็ต้องดูวิดีโอกันนะคะวันนี้มานิเคอินะคะไม่ใช่นิเคนินะคะ นิเคอินะคะขออภัยนะคะ ขอลบนิดนึงนะคะ ก็ต้องช่วยกันนะคะ ถึงจะขัดหูขัดตานะคะ มาช่วยดูวิดีโอนะคะเพราะว่า มันมีรายได้นะคะตัวนี้เป็นนิเคอินะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปดโอ้เร็วมากเลยนะคะ แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวนี่จะครึ่งปีแล้วเหรอคะเนี่ย โอ้ยปีนี้แบบเป็นปีที่ยุ่งยากยุ่งเหยิงเป็นปีที่รุงรังมากเลยนะคะ นี่จะครึ่งปีแล้วยังไม่ได้เข้ารูปเข้ารอยเลยนะคะ โอ้ปีที่แล้วก็ย้ายบ้านนะย้ายบ้านเลย หมดเลยนะคะ YouTube นี่ คนติดตามหายไปหมดเลยนะคะ สิบปนตัวนี้นะคะมาตรงนี้เลยนะคะ สูงหน่อยนะคะ วันนี้มาตรงนี้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ สิบบนของนิเคอินะคะ ก็จับเด่นอยู่ที่ ห้าสองเจ็ดสองนะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสองเจ็ดสองนะคะ กันกับหัวหนีก็หกสองสองหกนะคะ กันกับหัวไว้ให้เลยนะคะตัวนี้ ก็เก้าห้านะคะ เด่นรองนี้ไป เก้าห้าแล้วก็ห้าสามนะคะ นี้ลงไปสามนะคะ เก้าห้าเก้าเจ็ดนะคะ เด่นๆของเรานะคะ กลับหัวนี้เป็นเก้าหกแล้วขอกลับหัวให้นะคะ เอ่อไม่ใช่เก้าหกหกเจ็ดนะคะ เลขเก้าหกมาน้อยนะคะเราจะไม่ค่อยจับให้หรอกแต่ก็มาแต่นานๆมาครั้งนะคะจับ เลขของเรานะคะให้ ให้สังเกตดูนะคะ ถ้าเราไม่กลับหัวให้นะมันหนีเราไปเลยนะคะ อย่างให้เก้าศูนย์มันจะออกศูนย์หกไปทันทีเลย เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ ก็ฟันให้วันนี้ ฟันตัวนี้เลยนะคะ ฟันตัวนี้เลยนะคะ ฟันตัวนี้เลยสามกับเจ็ดนะคะ วันนี้ขอฟันที่เจ็ดแล้วกันนะคะ ขอฟันที่เจ็ดรองสามนะคะ สามตัวก็เจ็ดสามห้าห้าสามเจ็ด เจ็ดสามห้า นะคะ เจ็ดสามห้า เด่นนะคะ หรือไม่ตัวนี้ถ้าเก้ามาเก้าห้าเจ็ดนะคะ เก้าห้าเจ็ด ตัวเด่นของเขานะคะ เลขที่น่าจะมาสายรูดก็จับกันไปได้เลยนะคะแต่เราฟันให้ตามนี้แหละฟันเจ็ดรองสามนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะตัวนี้นิเคอินี่ ทั้งเช้าและบ่ายไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ เป็นรวมนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่วุ่นวายมากนะคะ เพราะว่าสัตว์สัตว์เยอะนะคะ เพิ่มมาเรื่อยๆไปแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะที่ติดตามไปละ เสียงหมาแมวมาแล้วค่ะออกไปดูข้างนอกก่อนขอให้ปังๆค่ะบ๊ายบาย